เรื่องเล่าจากหลังไมค์ หลังไมค์ Entertainment ขอเสนอพระธุดงค์กับคืนป่าแตก กลางป่าลึกที่เงียบสงัดในยามเย็นย่ำโผล่เพลดวงตะวันสีหมากสุกสาดแสงมนทะลุยอดไม้ลงมามองเห็นภูมิทัศน์ในพงไพรอย่างสลัวอึมครึมพื้นดินโล่งใต้ต้นไม้ใหญ่ที่หนาแน่นภิกษุชราในวัยใกล้หกสิบต้นต้นนั่งสำรวมทำสมาธิวิปัสสนาอยู่ภายในกลดอย่างน่าเลื่อมใสศรัทธาห่างจากกลดไปไม่ไกลมีกองไฟถูกก่อขึ้นเพื่อเพิ่มแสงสว่างและขับไล่แมลงและสัตว์พิษเมื่อสายลมอ่อนโชยพัดเปลวไฟสะบัดสั่นไหววูบวาบมองเห็นเป็นเงาดำโยกไหวอยู่เป็นระยะห่างไปไม่ไกลจากกลดมากนักเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าของคนกลุ่มหนึ่งเดินย่ำป่าดงไม้ทึบดังใกล้เข้ามาเพียงชั่วครู่จึงเห็นร่างของชายสามคนที่เดินออกมาจากแนวไม้รกรื้อเมื่อพวกมันเห็นพระธุดงค์ชราที่นั่งหลับตาสำรวมอยู่ภายในกลดต่างก็พากันชะงักงันไปวูบหนึ่งแต่แล้วก็พากันเดินตรงเข้ามาจุดยืนอยู่ทางเบื้องหน้ากลดที่ข้างกองไฟอย่างเงียบงันเปลวเพลิงที่สั่นไหววูบวาบท่ามกลางความมืดทะมึนของรัตติกาลที่คลี่คลุมมาอย่างรวดเร็วจึงพอที่จะมองเห็นร่างของชายทั้งสามคนได้บ้างชายทั้งสามคนคือเสืออิ่มเสือหยดและเสือโชติทั้งสามคนเป็นโจรร้ายเลื่องชื่อที่ถูกเจ้าหน้าที่ไล่ล่าจับกุมในขณะที่กำลังพาพวกเข้าปล้นหมู่บ้านที่อยู่ระแวกเชิงเขาสามโจรร้ายและบริวารที่บุกเข้าปล้นหมู่บ้านกลางดึกจึงถูกกำลังของเจ้าหน้าที่นำกำลังดักซุ่มรายล้อมเอาไว้ก่อนแล้วเนื่องจากได้ข่าวมาจากสายที่รายงานว่ากลุ่มของสามเสือจะเข้าปล้นหมู่บ้านในคืนนี้สามขุนโจรที่เลื่องชื่อกระฉ่อนดังจึงตกอยู่ในวงล้อมของเจ้าหน้าที่และชาวบ้านที่ร่วมมือกันปราบกลุ่มโจรร้ายสมุนบริวารของพวกมันนับสิบคนถูกวิสามัญไปหลายคนที่เหลือต่างแยกย้ายหลบหนีกระเจิดกระเจิงอย่างกลัวตายสามขุนโจรที่มีอาคมและฝีมือที่เก่งกาจจึงแยกตัวฝ่าวงล้อมของเจ้าหน้าที่หนีการจับกุมออกมาได้อย่างหวุดหวิดพากันเตลิดหนีเข้าป่ากันสองวันจนกระทั่งวันนี้เป็นวันที่สามจึงล่วงเข้าป่าลึกและพบกับพระธุดงค์ชราทางเบื้องหน้านั่นเอง พระคุณเจ้าออกธุดงค์เพียงลำพังหรือครับ เสืออิ่มชายร่างใหญ่กำยำใบหน้าดุดันเอ่ยปากถามบอกมาภิกษุชราค่อยๆลืมตาออกจากกรรมฐานมองชายทั้งสามด้วยสายตาที่ราบเรียบเปี่ยมเมตตาแล้วจึงกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่า ใช่แล้วละโยมอาตมาออกจาริกแสวงหาสัจธรรมตามรอยขององค์พระศาสดาเพียงลำพังความสงัดเงียบแห่งป่าลึกช่วยให้อาตมาสงบและเข้าถึงธรรมะได้กระจ่างยิ่งขึ้นบัดโยมทั้งสามคนเถอะจะไปไหนกันล่ะ สามเสือกุญโจรร้ายแห่งยุคเหลียวมองหน้ากันแวบหนึ่งอย่างไม่ไว้วางใจเสือโชติที่มีร่างผอมสูงผิวคล้ำจึงตอบกลบเกลื่อนออกไปว่า ผมทั้งสามคนเป็นพรานป่านะพระคุณเจ้ากำลังจะเข้าป่าไปล่าสัตว์ในป่าลึกยังไงก็ต้องขอตัวก่อนพวกผมรีบเพราะต้องเร่งหาที่พักกันเสียก่อนสักคืน พระธุดงค์ชรามองคนทั้งสามอย่างจริงจังสายตาที่อ่อนโยนแต่เปี่ยมเมตตาของท่านแสดงออกมาอย่างชัดเจนว่าหาได้เชื่อถือต่อถ้อยคำที่กล่าวเลยแม้แต่น้อยแต่ท่านก็เอ่ยปากทักท้วงออกมาว่า ป่าที่พวกโยมทั้งสามจะมุ่งหน้าเข้าไปนั้นมันอันตรายยิ่งนักน้อยเหลือเกินที่ใครเข้าไปแล้วจะมีชีวิตรอดกลับออกมาเชื่ออาตมาเถอะนะกลับตัวกลับใจเสียเถอะ ท่านกล่าวออกมาเป็นในๆแต่สามโจรร้ายกลับไม่ยอมเชื่อถือรับฟังก้มลงกราบนมัสการลาอย่างรีบร้อนและจึงพากันผุนผันจากไปในทันทีสามมหาโจรที่เดินล่วงเข้ามายังป่าลึกห่างจากรถพระธุดงค์ไกลโขพวกมันพากันหยุดพักที่โคนต้นมะค่าใหญ่เสือหยดที่มีร่างกายสันทัดล่ำสันจึงกล่าวออกมาอย่างระแวดระวังว่า เอ้ยเสืออิ่มเสือโชดพระรูปนั้นพบเห็นร่องรอยของพวกเราทั้งสามคนแล้วและคำพูดของพระรูปนั้นก็ฟังดูแปลกๆทำแม่งทำแม่งยังไงชอบกลแต่ไม่เชื่อที่เสือโชดบอกว่าพวกเราเป็นพรานป่าจริงๆข้าคิดว่าพระรูปนั้นน่ะจะต้องมองออกแน่ว่าพวกเราโกหกและอาจจะนำร่องรอยที่พบเห็นพวกเราไปแจ้งต่อทางเจ้าหน้าที่ได้นะ หากเป็นอย่างนั้นนะพวกเราลำบากแน่ อีกสองเสือเหลียวมองหน้ากันอย่างวิตกกังวลเสืออิ่มที่อาวุโสที่สุดจึงตัดสินใจกล่าวออกมาเสียงดุว่า เอ้ยถ้าอย่างนั้นก็ต้องตัดไฟเสียแต่ต้นลมอย่าให้พระธุดงค์รูปนั้นได้มีโอกาสไปบอกอะไรกับใครได้อีกเสือโชดเอ็งย้อนไปจัดการเรื่องนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวข้าสองคนจะรออยู่ตรงนี้แหละ เสือโชดที่อายุน้อยที่สุดในบรรดาสามขุนโจรมันรับคำครั้งหนึ่งจากนั้นจึงขยับปืนลูกซองยาวขึ้นมาสำรวจความพร้อมเค้นเสียงกล่าวออกมาอย่างคึกคักว่า ได้เรื่องนี้เดี๋ยวข้าจัดการเองคันไม้คันมือเหลือเกินยังเจ็บใจไม่หายที่ถูกพวกทางการเล่นงานจนต้องหนีหัวซุกหัวซุนเข้ามาในป่าขอโอกาสระบายแค้นสักหน่อยเถอะ กล่าวจบมันจึงแบกปืนย้อนกลับไปทันที จากนั้นเพียงไม่นานจึงได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดท่ามกลางความสงัดของพงไพรเสียงปืนที่ดังขึ้นจึงสะท้านสะเทือนไปทั่วทั้งป่าหลังจากนั้นไม่นานเสือโชดจึงกลับมาด้วยความกระยิมใจกล่าวออกมาอย่างสบายใจว่า เรียบร้อยนัดเดียวก้อมไปเลยอยู่ที่ข้างกองไฟนั่นแหละไปกันต่อเถอะคราวนี้ไม่มีใครปากโป่งเรื่องของพวกเราแล้วล่ะ วิกาลเริ่มดึกขึ้นทีละน้อยแต่สามมหาโจรร้ายมันยังคงบุกป่าฝ่าดงทึบไปด้วยความรีบร้อนเพราะต้องการที่จะหลบหนีไปให้ไกลที่สุดเพื่อสลัดให้หลุดจากการติดตามของเจ้าหน้าที่นั่นเองยิ่งเดินลึกเข้าไปอากาศก็ยิ่งเย็นเยือกและชื้นแฉะอับทึบกลิ่นเน่าของใบไม้แห้งและซากสัตว์โชยมาตามสายลมจนรู้สึกสะอิดสะเอียนพื้นป่ารอบๆกายเต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่มีเถาวัลย์พันเกี่ยวยุ่งเหยิงราวกับฝูงงูพิษที่พยายามตวัดพันร่างของนักเดินป่าเพื่อกินเป็นเหยื่อประทังชีวิต พักกันสักครู่แต่ว่าเสือหยดเสือโชดเข้าป่าลึกมาตั้งไกลแล้วพวกนั้นคงจะหลงไปทางอื่นแล้วกระมัง จะเพิ่งเลยว่าเสืออิ่มยังไงบริเวณนี้มันก็ยังเป็นป่าทึบและยังเป็นเวลากลางคืนเสียอีกมันมืดสลัวเกินไปข้าเกรงว่าจะถูกสัตว์ป่าลอบเข้ามาจู่โจมได้ง่ายๆไปกันอีกสักพักเถอะบ่าค่อยหาทำเลที่โล่งพักกันจะปลอดภัยกว่านะเสืออิ่มกับเสือโชดต่างเห็นด้วยกับข้อเสนอของเสือหยดจึงกัดฟันมุ่งหน้าเดินกันต่อไปได้อีกราวครึ่งชั่วโมงจึงมาพบกับบึงน้ำขนาดใหญ่น้ำในบึงสะท้อนแสงจันทร์จนเป็นประกายระยิบระยับลมอ่อนพัดผิวน้ำกระเพื่อมเป็นระลอกคลื่นกระทบริมตลิ่งอย่างแผ่วเบาเสือหยดจึงกล่าวออกมาว่า พักกันตรงนี้แหละน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้ว กล่าวจบจึงเดินไปทรุดลงนั่งบนรากไม้คนต้นเต็งขนาดสี่คนโอบส่วนเสืออิ่มเหลียวมองไปรอบๆตัวเล็กน้อยแล้วจึงเดินมาทรุดลงนั่งข้างโขดหินขนาดใหญ่ที่ห่างออกไปจากต้นเต็งไม่มากนักใกล้กับริมบึงเพียงไม่กี่วาเสือโชดมาเดินตามเสืออิ่มไปที่โขดหินเช่นกันแต่กลับไม่ทรุดร่างลงนั่งกล่าวออกมาว่า เดี๋ยวข้าขอไปล้างหน้าล้างตาที่บึงก่อนนะเหนียวตัวชะมัดคันไปหมดแล้ว เสืออิ่มพยักหน้ารับอย่างไม่ใส่ใจเสือโชดจึงเดินตรงไปที่ริมบึงทรุดร่างลงนั่งยองๆใช้มือวักน้ำขึ้นมาลูบใบหน้าดังร้อนรนเพราะมัวแต่หลบหนีหลายวันร่างกายไม่ได้สัมผัสกับน้ำมานานนั่นเอง อ้ายสดชื่นจริงๆเว้ยน้ำในบึงเนี่ยเย็นยังกับน้ำแข็งเลยบ่ะเสืออิ่มมาล้างหน้าล้างตาก่อนสิวะ เสือโชดมันพึมพำอย่างถูกอกถูกใจพลางเหลียวหน้าไปร้องบอกต่อเสือหยดที่นั่งเอนหลังพิงโขดหินหลับตาลงอย่างเหนื่อยล้าเสืออิ่มค่อยๆลืมตาขึ้นมองตามเสียงอย่างอ่อนล้าอิดโรยแต่ในบัดนั้นสองตาของเขาต้องเบิกกว้างเมื่อมองเห็นเงาตะคุ่มบางอย่างที่โผล่ขึ้นบนผิวน้ำจากนั้นก็พุ่งจู่โจมใส่เสือโชดอย่างรวดเร็วมันคือจระเข้ขนาดใหญ่ตัวหนึ่งที่พุ่งขึ้นจากน้ำจู่โจมใส่เสือโชดอย่างฉับไวขณะที่ตัวของเสือโชดเองกำลังเหลียวหน้ามาส่งเสียงร้องเรียกเสืออิ่มมันจึงไม่ทันได้เห็นพญามัจจุราชที่พุ่งขึ้นมาจากผิวน้ำอ้าปากกว้างกัดไปที่ลำตัวท่อนบนของมันอย่างถนัดถนีรวดเร็วพร้อมกระชากร่างของมันลงสู่บึงน้ำอย่างรวดเร็ว อุ้ย เสือโชด เสืออิ่มอุทานออกมาอย่างตกใจพร้อมผุดร่างลุกขึ้นคว้าปืนวิ่งเข้าไปที่ริมบึงอย่างร้อนรนซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่จระเข้ยักษ์คาบร่างของเสือโชดคาอยู่ที่ปากมันสะบัดฟาดร่างของเสือโชดกระแทกลงบนผิวน้ำอย่างแรงเพียงครั้งเดียวร่างของขุนโจรร้ายก็ถึงกับขาดออกเป็นสองท่อนท่อนล่างที่ขาดกระเด็นจมลงสู่ผิวน้ำไปเพียงชั่วครู่จากนั้นจึงลอยกลับขึ้นมาอยู่บนผิวน้ำอย่างน่าสยดสยองจระเข้ยักษ์มันอ้าปากขย้ำเหยื่อที่เป็นร่างท่อนบนของเสือโชดด้วยแก้วฟันที่ทรงพลังเสืออิ่มที่ยืนตาเบิกค้างอยู่ที่ริมบึงเมื่อได้สติจึงยกปืนลูกซองยาวขึ้นประทับพร้อมลั่นไกไปที่หัวใหญ่โตของสัตว์สายดึกดำบรรพ์อย่างรวดเร็ว เสือหยดที่ได้ยินเสียงร้องอย่างตกใจของเสืออิ่มและได้ยินเสียงดังโครมครามบนผิวน้ำจึงรีบสลันเข้ามาอย่างตกใจเช่นกันเมื่อเห็นจระเข้ยักษ์ที่กำลังกัดกินร่างของเสือโชดเขาจึงประทับปืนยิงตามติดไล่เลี่ยไปกับเสืออิ่มเช่นกันกระสุนทั้งสองนัดพุ่งไปกระแทกที่หัวของจระเข้ยักษ์อย่างแม่นยำแต่กระสุนทั้งสองนัดนั้นเมื่อกระทบกับผิวหนังตะปุ่มตะป่ำของมันกลับกระเด็นกระดอนร่วงจมน้ำหายไปกระสุนทั้งสองนัดกลับไม่ระคายผิวหนังที่หนาของมันเลยแม้แต่น้อยสองเสือร้ายแห่งยุครีบประจุกระสุนนัดใหม่พร้อมเร่งยิงไปที่หัวและลำตัวของมันอีกครั้งแต่ก็เป็นเหมือนเมื่อครู่กระสุนไม่สามารถทะลวงผ่านผิวหนังและเกล็ดหนาสร้างความเจ็บปวดและบาดแผลต่อมันได้จระเข้ยักษ์ที่กัดกินท่อนบนของเสือโชดไปจนหมดสิ้นจึงเคลื่อนที่ไปคาบท่อนล่างของเสือโชดที่ลอยอยู่บนผิวน้ำจากนั้นจึงค่อยๆมุดน้ำจมหายไปอย่างลำพองหลงเหลือเพียงฟองอากาศที่ลอยผุดขึ้นมาบนผิวน้ำไม่กี่ครั้งเท่านั้นโอ้ยโถ่เสือโชดมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงกันวะไอ้จระเข้ระยำกูจะฆ่ามึงให้ได้ เสือหยดกระแทกเสียงออกมาอย่างโกรธแค้นที่เห็นจระเข้ยักษ์ฆ่าเสือโชดตายและก็ยังถูกกินไปต่อหน้าต่อตาส่วนเสืออิ่มที่ยืนจ้องมองผิวน้ำที่เปลี่ยนเป็นสีแดงของเลือดอย่างตั้งแขนกล่าวออกมาอย่างไม่เห็นด้วยว่า เอ็งจะฆ่ามันได้ยังไงวะเสือหยดจะลงน้ำไปฆ่ามันได้ยังไงจะโง่ไปหน่อยเลยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือการพาตัวเองหลบหนีพ้นจากเงื้อมือของทางการในในเสือโชดมันก็ตายไปแล้วเราทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้หรอกว่ารีบออกเดินทางกันต่อเถอะเสียงปืนที่ดังเมื่อครู่หากพวกมันที่ไล่ตามเราอยู่ไม่ไกลนักมันจะต้องได้ยินเสียงปืนและจะต้องบุกตามมาถึงที่นี่แน่รีบไปกันเถอะก่อนที่พวกมันจะตามมาพบ เสือหยดที่ได้ยินเสืออิ่มกล่าวออกมาอย่างมีเหตุผลเขาระงับความกลั้งแค้นเดือดดาลเอาไว้ในอกก็จึงเดินตามเสืออิ่มไปในทันทีเสืออิ่มมุ่งหน้าวกอ้อมริมบึงไปทางป่าทึบแสงจันทร์ที่สาดส่องผ่านยอดไม้ทำให้มองเห็นสภาพแวดล้อมแม้จะสลัวตะกุ่มไม่ชัดเจนนักแต่ก็ยังพอที่จะจำแนกทิศทางได้บ้างเสืออิ่มเดินฝ่าเข้าไปในดงทึบผ่านต้นไม้ใหญ่ที่หนาแน่นทันใดนั้นก็พลันชะงักร่างค้างไปกระทันหันเมื่อพบเห็นร่างดำตะกุ่มขนาดใหญ่ของบางอย่างโยกขยับอย่างแช่มช้าอยู่ระหว่างต้นไม้ทั้งสองต้น หยุดทำไมวะเสืออิ่มรีบเดินต่อสิวะในป่าเนี่ยมันเย็นเยียบน่ากลัวยังไงชอบกลรีบออกไปให้พ้นเร็วเถอะวะ เสือหยดที่เดินตามหลังมาเอ่ยปากถามอย่างสงสัยเสืออิ่มรีบยกนิ้วแตะปากเป็นเชิงส่งสัญญาณให้เงียบจากนั้นจึงชี้ไปข้างหน้าที่เห็นเงาดำตะกุ่มขวางทาง ตัวอะไรวะเสืออิ่มเหมือนตัวของมันใหญ่โตเหลือเกินเฮ้ยนั่นมันช้างช้างป่านี่หว่าหนีเร็ววิ่งเร็วเข้า เสือหยดหลุดปากกล่าวออกมาอย่างสงสัยแต่เสียงของมันไม่เบานักร่างที่เห็นเป็นเงาตะกุ่มขนาดใหญ่ซึ่งคงจะได้ยินเสียงดังอยู่ไม่ไกลจึงหมุนลำตัวหันกลับมามองคนทั้งสองทันทีและเมื่อเห็นรูปลักษณ์สันฐานจึงรู้ได้ทันทีว่าเป็นสัตว์ประเภทใดเสือหยดจึงแหกปากร้องออกมาอย่างตกใจเพราะช้างป่าลำตัวเมื่อมาเห็นคนทั้งสองมันก็วิ่งตุบๆตรงปีเข้ามาหาพวกเขาอย่างดุร้ายหวงถิ่นช้างป่ามหึมาที่วิ่งเข้าใส่สองขุนโจรร้ายมันมีลำตัวใหญ่โตมหึมาเรากับภูเขาลูกจอมย่อมกวางยาวของมันนั้นฟาดเหวี่ยงกวัดแกว่งไปมาสองงาขาวนวลของมันยาวโง้งอย่างน่ายำเกรง อีกทั้งสองตาก็ยังสีแดงกล่ำราวกับถูกสิงสู่วงการจากสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติระยะห่างเพียงห้าหกวาก็จะสารป่ามันขยับปิ้งเพียงไม่กี่ก้าวก็พรวดพลาดเข้ามาใกล้กับคนทั้งสองเสียแล้วท่ามกลางความตกตะลึงลานงวงยาวของพญาคชสารสะบัดเบ่งฟาดขวางมายังร่างของเสืออิ่มกับเสือหยดอย่างรวดเร็วได้ยินเสียงของงวงแหวกอากาศฟาดกระทบเถาวัลย์และต้นไม้ขนาดเล็กที่กีดขวางทางหักลั่นดังสถานเกลียวกราวสองเสือขุนโจรทมิฬจึงได้สติแยกย้ายพุ่งกระโจนออกไปทางด้านข้างอย่างว่องไวชนิดลืมเจ็บลืมปวดไปอย่างสิ้นเชิง หลบเร็วเสือหยดเสืออิ่มที่ร้องเตือนเพื่อนโจรเสียงดังลั่นจากนั้นจึงกระโจนหลบออกไปทางด้านข้างกลิ้งคลุกๆไปกับพื้นดินราวกับลูกขนุนหลบพ้นจากวิถีของวงมฤตยูไปได้อย่างเฉียดฉิวส่วนเสือหยดที่กระโดดหลบออกไปทางด้านข้างก่อนที่จะได้ยินเสียงของเสืออิ่มเสียอีกร่างของเขาพุ่งลงกับพื้นดินกลิ้งหลุนๆไปสองสามตลบจนศีรษะกระแทกเข้ากับตอไม้จนปวดแป๊บสติเลอะเลือนดวงตาพร่าลายแต่ก็ต้องตาเหลือกลานเมื่อเห็นช้างป่ามหึมาที่พุ่งเข้ามาใกล้จึงรีบข่มความเจ็บปวดตะเกียกตะกายผุดลุกขึ้นวิ่งหลบหนีไปอย่างแตกตื่นลนลานไม่สามารถที่จะจำแนกทิศทางได้ โอ้ยช้างผีช้างระยำตามมาทำไมวะจะตามมานะบุ้ย เสือหยดแหกปากร้องลั่นราวกับเสียสติวิ่งเตลิดฝ่าไปในป่าทึบอย่างไม่รู้ทิศรู้ทางปืนลูกซองยาวหลุดมือหายไปตั้งแต่ตอนที่ล้มกลิ้งอยู่กับพื้นเมื่อครู่ในเวลานี้เหลือเพียงมือเปล่าเท่านั้นหนทางรอดมีเพียงทางเดียวก็คือต้องหลบหนีให้เร็วที่สุดเท่านั้นจึงจะพ้นจากความตายได้เสียงวิ่งแหวกฝ่าดงไม้พงหญ้าดังได้หลังตามมาอย่างกระชั้นเสือหยดที่วิ่งหนีตายฝ่าความมืดครึ้มจนกระทั่งสองเท้าสะดุดกับรากไม้จนร่างล้มคว่ำกำมำเกลือกกลิ้งไปกับพื้นอีกครั้งเมื่อพยายามยันร่างให้ลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งลำตัวมหึมาของคชสารป่าก็พุ่งประชิดเข้ามาในระยะกระชั้นอันตรายเสียแล้วงวงยาวหนาของมันสะบัดเบี่ยงออกมาอย่างรวดเร็วฟาดไปที่ร่างของเสือหยดอย่างถนัดถนีรุนแรงเสียงร้องอย่างเจ็บปวดของเสือหยดดังออกมาครั้งหนึ่งพร้อมๆกับเสียงของกระดูกในร่างที่หักสะบั้นดังขึ้นอย่างน่าหวาดเสียวร่างของเขาลอยกระเด็นออกไปหลายวาเมื่อตกกระแทกพื้นร่างกลิ้งหลุนๆไปอีกหลายตลบจนกระทั่งพลัดตกลงไปกับหุบตื้นๆจนรู้สึกว่าร่างของเขากระแทกชนกับวัตถุบางอย่างอยู่ก้นหุบจึงหยุดชะงักลงเสือหยดระบายลมหายใจออกมาอย่างยากเย็นกระดูกแขนข้างซ้ายและกระดูกซี่โครงหักสะบั้นไปหลายซี่เจ็บปวดรวดร้าวไปทั่วทั้งร่างจนต้องกระอักเลือดออกมาทางปากแต่ก็นับว่ารอดพ้นจากการไล่ล่าจากช้างป่าได้อย่างบุดหวิดเพราะมันไม่ได้ติดตามมาจนถึงก้นหุบได้ยินเพียงเสียงแผดร้องแป๋นๆของมันที่ดังอยู่ทางด้านบนและค่อยๆห่างออกไปทุกขณะ แต่ทันใดนั้นเสือหยดที่กำลังนอนหอบหายใจเขม่วด้วยดินพลันรู้สึกว่าวัตถุที่ร่างของเขากลิ้งมาชนประทะนั้นมาเริ่มขยับเคลื่อนไหวทีละน้อยท่ามกลางความแปลกใจ เขาจึงพยายามเหลียวมองไปที่ข้างตัวรู้สึกว่าวัตถุที่ร่างของเขาพิงอยู่นั้นเป็นลำตัวของสัตว์บางประเภทยิ่งเมื่อมันขยับลำตัวเคลื่อนถูไปกับร่างของเขารู้สึกว่าคลับคล้ายกับการลากเลื้อยของงูอยู่บ้างและเมื่อเงยหน้าขึ้นมองเขาถึงกับตาเหลือกลานเมื่อพบเห็นกับหัวที่ใหญ่โตราวกระด้งของงูเหลือมขนาดใหญ่ที่กำลังอ้าปากกว้างสองตาแดงกล่ำจ้องมองลงมาที่ร่างของเขาอย่างดุร้ายแต่ปิ้นสองแฉกสีแดงฉานตวัดเข้าออกอย่างน่าพรั่นพรึง โอ้ งูยักษ์ช่วยช่วยด้วยงูยักษ์ เสือหยดตาเหลือกลานส่งเสียงร่ำร้องครวญครางออกมาอย่างอกสั่นขวัญสะท้านพยายามกระเสือกกระสนคลืบคลานหลบหนีอย่างทุลักทุเลให้พ้นจากมัจจุราชลำตัวยาวแต่ร่างที่บาดเจ็บสาหัสของเสือหยดที่ไม่อาจแม้แต่จะยันร่างผุดลุกขึ้นยืนจึงไม่อาจที่จะพาตัวเองหลบหนีไปจากงูเหลือมยักษ์ที่มีลำตัวใหญ่เกือบเท่าต้นตาลอสรพิษร่างยาวมันตวัดลำตัวรัดพันร่างของเสือหยดได้อย่างง่ายดายจากนั้นจึงเริ่มออกแรงรัดที่หนักหน่วงมหาศาลทีละน้อยจนกระดูกภายในร่างของเสือหยดหักดังลั่นอย่างน่าสยดสยองเลือดสดๆสีแดงฉานไหลทะลักออกมาทางปากจมูกสองหูสองตาอย่างน่าสมเพชเวทนาจากนั้นปากกว้างของงูเหลือมยักษ์จึงค่อยๆเดินกินร่างที่ยังสั่นกระตุกของเสือหยดหายเข้าไปในปากทีละน้อยอย่างแช่มช้าเสือหยดขุนโจรทมิฬที่ก่อกรรมเอาไว้อย่างมากมายกลับตกเป็นอาหารของงูยักษ์จบสิ้นชีวิตไปอย่างทรมาน ทางด้านของเสืออิ่มเมื่อกระโดดหลบจากการจู่โจมของช้างป่าออกไปทางด้านข้างซึ่งเป็นคนละฝั่งกับเสือหยดด้วยความตกใจและหวังที่จะเอาชีวิตรอดเมื่อลุกขึ้นมาได้จึงวิ่งหนีมุ่งหน้าหายเข้าไปในดงทึบอย่างหวาดกลัวจึงรู้สึกว่าช้างป่ามันไม่ได้ติดตามตนมาเพียงแต่ได้ยินเสียงพงหญ้าป่าแตกจากลำตัวใหญ่ของมันที่วิ่งไล่เสือหยดไปอีกทางจึงได้กลายใจทรุดร่างลงกระแทกนั่งกับพื้นอย่างเหนื่อยหอบ ผ่านไปเพียงไม่กี่อึดใจแนวหลังต้นไม้รอบๆตัวท้ายมีเงาดำตะคุ่มของคนผู้หนึ่งเดินหายลับไปทางด้านหลังต้นไม้เสืออิ่มสะดุ้งพรวดลุกขึ้นมายืนอย่างฉับพลันอย่างตระหนกมองกราดสายตาไปตามทิศทางที่เงาดำนั้นเดินหายไปแต่ก็ปราศจากความเคลื่อนไหวใดๆเสียแล้วท่ามกลางความแตกตื่นตระหนกเสียงหัวเราะที่แหบต่ำเย็นเยียบพลันดังขึ้นจากทางด้านหลังในเงามืดหลังต้นไม้เมื่อหมุนร่างกลับไปมองเสียงหัวเราะพลันดังขึ้นทางเงามืดทางด้านหลังจากนั้นจึงเคลื่อนที่ไปทางด้านหลังวนเวียนสลับไปมาจนเสืออิ่มเริ่มขั้นกรามบาดบันถามออกไปกลบเกลื่อนความกลัวที่ประทุเข้ามาอย่างฉับพลันว่า นั่นใครใครหัวเราะออกมาสิวะหรือว่าเป็นเองไอ้เสือหยดจะเล่นแบบนี้นะข้าไม่ชอบออกมาสิโว้ย แต่เสียงหัวเราะทุ้มต่ำทว่าทรงพลังอำนาจอย่างประหลาดนั้นก็ยังคงดังแว่วมากระทบโสตอยู่เป็นระยะจากซ้ายไปขวาเคลื่อนไปทางด้านหลังปัดเดี๋ยวไปอยู่ทางด้านหน้ายังจับทิศทางไม่ถูกยิ่งสร้างความประหวั่นลนลานจนร่างเย็นเยียบจากความหวาดกลัวที่เล่นเข้ามาจับขั้วหัวใจปืนลูกซองยาวที่อยู่ในมือประทับขึ้นเล็งสายกราดปลายกระบอกไปมารอบๆตัวอย่างระแวดระวัง ใครวะมึงเป็นใครรับรับล่อๆอยู่ทำไมแน่จริงก็โผล่หัวออกมาสิบุ้ย ยอดเสือร้ายขุนโจรแห่งยุคที่กำลังตกอยู่ในความลนลานพรั่นพรึงร้องประกาศกร้าวออกไปเพียงชั่วครู่จึงมีเสียงแหบทุ้มเสียงหนึ่งดังกังวานขึ้นรอบๆสารทิศ <laughs> ไอ้โจรชั่วใจสามพวกเองมันหยาบช้าสามานบนจริงแก่นกล้าสร้างความเดือดร้อนไปทั่วสารทิศอีกทั้งยังใจทมิฬคิดฆ่าได้แม้กระทั่งภิกษุผู้แสวงธรรมช่างมีจิตใจที่อำมหิตโหดเหี้ยมยิ่งนักและไหนก็พากันเข้ามายังผืนป่าที่ข้าพิทักษ์ครอบครองแล้วก็อยู่มันสที่แห่งนี้เถอะมาเป็นบริวารของข้าช่วยข้าพิทักษ์ป่าแห่งนี้ไปชั่วกับชั่วกันเถิด แกพูดอะไรของแกวะแกเป็นใครโผล่หัวออกมาสิวะพ่อจะยิงให้ดิ้นคาป่าเดี๋ยวนี้แหละออกมาออกมาสิโว้ย เสืออิ่มที่ตกอยู่ในอาการบาดบั่นระย่นยอประกาศกล้าวท้าทายออกไปได้ยินเสียงหัวเราะแหบต่ำดังขึ้นมาอีกครั้งจากนั้นจึงได้ยินเสียงนั้นกล่าวออกมาอีกว่า <laughs> อยากเจอข้านักหรือได้สิข้าจะออกไปรับดวงวิญญาณของเจ้ามาเป็นบริวารร่วมพิทักษ์ผืนป่ากับข้าในบัดนี้ กล่าวจบเสียงนั้นจึงเงียบไปครู่ใหญ่เสืออิ่มที่ตกอยู่ในความบาดระแวงเหลียวมองสายปากกระบอกปืนไปรอบๆตัวอย่างลนลานจากนั้นไม่นานจึงได้ยินเสียงวิ่งเหยียบย่ำกระชั้นเข้ามาทางด้านหลังเสืออิ่มรีบหมุนร่างหันขวับกลับไปอย่างรวดเร็วแต่ละพันก็ต้องตะลึงลานตาเหลือกค้างเมื่อทางด้านหลังปรากฏลำตัวขนาดมหึมาไม่ต่ำกว่าแปดศอกของเสือโคร่งพุ่งเข้าจู่โจมใส่ตนอย่างว่องไวดุดัน เสืออิ่มร้องออกมาอย่างเจ็บปวดทรมานพร้อมกับปืนในมือที่ลั่นกระสุนออกไปอย่างฉับไวกระสุนนัดนั้นพุ่งบับออกไปจากปลายกระบอกกระแทกไปที่แผ่นอกของไอ้ลายพาดกลอนอย่างถนัดถนีแต่ลำตัวใหญ่ของเสือโคร่งเจ้าป่าเพียงผงะไปเล็กน้อยเท่านั้นแต่แรงพุ่งทะยานมหาศาลที่กระโจนเข้ามาอย่างรวดเร็วยังถาโถมลอยปรีเข้ามาอย่างต่อเนื่องพร้อมกรงเล็บที่แหลมคมเบ่งตวัดฟาดลงมาที่ร่างของเสืออิ่มอย่างฉับไว เสียงแผดร้องออกมาจากปากของเสืออิ่มเป็นเสียงร้องครั้งสุดท้ายของชีวิตพร้อมกับกะโหลกศีรษะที่แตกยุบราวกับทุบกะลามะพร้าวดวงตาทั้งสองข้างของขุนโจรทะลักกระเด็นหลุดออกจากเบ้าตกลงสู่พื้นกลิ้งดุนออกไปอย่างน่าสยดสยองคราบร่างที่ห่อหุ้มจิตใจอันโสมมล้มฟาดลงไปกับพื้นกระตุกปิดเกร็งอยู่เพียงไม่กี่ครั้งจึงสิ้นใจตายไปด้วยความทรมานสาหัสเสือโคร่งแปดศอกที่ยืนจังก้าอหังการอยู่ข้างซากของเสืออิ่มมันจ้องเขม็งดุดันอยู่เพียงชั่วครู่แล้วจึงอ้าปากกว้างส่งเสียงแผดร้องคำรามดังก้องป่าคล้ายประกาศศักดาต้อนรับดวงวิญญาณบริวารรายใหม่จากนั้นจึงหมุนลำตัววิ่งหายลับไปกับความมืดทะมึนทึบของพงไพรกว้างอย่างอหังการลำพอง ใกล้ฟ้าสางร่างของภิกษุชราก็ยังคงนั่งทำวิปัสสนากรรมฐานอยู่ภายในกลดอย่างสำรวมเมื่อท่านถอดจิตออกจากสมาธิและทำวัดเช้าเสร็จสิ้น จึงเหลือบสายตามองไปที่ร่างของชายชราที่มีวัยไล่เลี่ยกันกับท่านที่กำลังนั่งคุกเข่าอย่างนอบน้อมอยู่ข้างกองไฟที่ใกล้มอดดับชายชราชุดขาวผมเผ้าหนวดเครายาวเป็นสีขาวโพลนเมื่อเห็นภิกษุชราปฏิบัติกิจของสงฆ์เสร็จสิ้นแต่จ้องมองมายังร่างของตนด้วยสายตาที่อ่อนโยนเปี่ยมเมตตาจึงพนมสองมือกราบนมัสการอย่างนอบน้อมจากนั้นจึงกล่าวออกมาเสียงแผ่วเบาว่า โจรทั้งสามคนนั้นมันใจหยาบบาปหนาเหลือเกินพระคุณเจ้าข้าคนปล้นชิงมาแล้วมากมายอีกทั้งเมื่อคืนยังคิดที่จะฆ่าพระคุณเจ้าผู้เจริญในธรรมบาปของพวกมันมหันต์ยิ่งนักข้าจนใจเหลือเกินที่ต้องละเมิดคำเตือนของพระคุณเจ้าจัดการพวกมันให้สาสมกับบาปกรรมที่มันก่อขึ้นพระคุณเจ้าจะได้ตำหนิข้าเลย พระธุดงค์ชาราจ้องมองชายชราในรูปลักษณ์จำแลงของเจ้าป่าพิทักษ์ไพรอยู่ชั่วครู่จากนั้นจึงกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาแต่เปี่ยมเมตตาว่า สัตว์โลกย่อมรับผลแห่งกรรมฉันใด ผลกรรมย่อมสนองต่อผู้สร้างเช่นกันเรื่องนี้อาตมาไม่สามารถที่จะตำหนิโยมได้หรอกนะจะทำได้เพียงแต่เตือนสติเท่านั้นหนทางในภายภาคหน้าจงมีสติระงับยับยั้งโทสะอย่าให้มันมีอำนาจจนชักนำจิตใจลงต่ำตามแรงโทสะอีกเมื่อจิตใจที่เป็นกุศลมีกำลังแรงกล้าขึ้นโยมก็จะเปลี่ยนภพภูมิที่สูงขึ้นตามกำลังของจิตที่เปี่ยมแรงบุญเอาละหลังฟ้าสางเห็นที่ว่าอาตมาคงจะต้องไปจากที่แห่งนี้เพื่อจาริกแสวงธรรมต่อไปอาตมาขอลาเสียแต่บัดนี้เลยนะ เมื่อท่านกล่าวจบชายชราจึงกล่าวสาธุออกมาจากนั้นจึงก้มลงกราบนมัสการสามครั้งพร้อมกับร่างที่ค่อยๆสลายจางหายไปกับความมืดมนใกล้รุ่ง